สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ตามสัญญาเลยนะเดี๋ยวมารีวิวนะครับจี้ที่ปิดไปเมื่อวานนะ แต่ผมไม่ได้บอกในคลิปนะครับเพื่อนๆว่าผมปิดจี้ไหนเนาะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวจะมาบอกแล้วกันนะครับทุกคนว่าผมทำจี้ไหนนะ เมื่อวานนะครับก็ปิดไปประมาณ 12,000 กว่าเพชรนะครับนะก็เอาเรื่องอยู่นะเพื่อน แอบแพงอยู่นะครับแต่ก็ เป็นปกตินะครับของจี้ดาร์กนะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันเยอะนะครับแล้วก็ ความสามารถมันก็ดีด้วยนะครับมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์มาให้นะมันก็แพงก็ไม่แปลกอะไรนะครับก็ถือว่า rate ปกติแหละนะครับ 9,000 10,000 เนาะถ้าใครแบบเยอะกว่า 15,000 นี่ผมว่าเกลือแล้วนะ 1 จี้นะ โอเคครับผมทำเป็นจี้นี้นะเพื่อนนะเป็นดาร์กโดนกักขังดีเจนะครับจริงๆอ่ะว่าจะทำจี้ไม้นะเพื่อนๆนะแต่ว่า พอมาดูแล้วจี้ไม้อ่ะนะครับความสามารถมันเหมือนบัตรเชิญสาบนะครับบัตรเชิญกุหลาบต้องสาบเนาะแค่มันเพิ่มการวิกมานะครับผมมีบัตรเชิญอยู่แล้วผม ก็เลยคิดว่ามันไม่จำเป็นนะเพื่อนๆและอีกอย่างหนึ่งคือเห็นคนบอกว่าไปเล่นกับเดทใช่ไหม แต่ผมรู้สึกว่าพอไปเล่นกับเดทอะผมว่าบัตรเชิญหุ่นไลกาฟองสบู่มันน่าจะเหมาะกว่านะครับผมก็เลยมองว่าเอาจี้นี้นะครับมาเล่นกับโคดีกว่านะ ก็เลยทำจี้ โดนกักขังดีเจนะครับ ความสามารถนั้นเพื่อนนะเรามาทวนความสามารถนิดนึงนะ ความสามารถนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์กนะ 55% นะครับสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะอันนี้ไม่แสดงผลนะครับบวกเพิ่ม 10% ด้วยนะ ต่อมาครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับก็จะเพิ่มค่าบันทาง2เท่านะครับแล้วก็โอกาส 60% ย้ายไปยัง พื้นที่ภายในแถวนะครับอันนี้มีเคลื่อนย้ายภายในแถวนะครับนะ อันสุดท้ายนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับไม่ว่าจะเป็น แลนด์มาร์คหรือว่าเมืองธรรมดานะครับ 45% นะครับโอกาสขังคุกฝ่ายตรงข้ามภายในแถวด้วยนะอันนี้ก็จะมี3ความสามารถเลยนะครับผมมองว่าเป็นหนึ่งจี้ที่น่าสนใจเลยนะเพื่อนพอเอามาเล่นกับโคเมื่อคืนนะ ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะไปได้ดีกับโคเลยนะเพื่อน ผมมองว่ามันดีอ่ะก็เลยทำนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้จะลองมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวมาเล่นกับโคนี่แหละนะครับ อาจจะไม่ได้เล่นในลีกนั้นเพื่อนนะคือตอนนี้อัดคลิปก็ประมาณ 5 ทุ่ม กว่าแล้วนะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับเซตที่ผมจะเล่นนะครับวันนี้คือโคผมเป็นตัว คอสนะครับเป็นคอส1เนาะซึ่งเป็นคอส ผนึกมา เดี๋ยวนะคอส เป็น การวาร์ปนะครับผมใส่คอร์สการวาร์ปนานะครับตัวนี้นะ ผนึกการเคลื่อนย้ายนะครับ เซตที่ผมจะเล่นนะเพื่อนๆก็มีจี้ลิงนะครับจี้ลิงโคเนาะอันนี้ก็ความสามารถนะครับ มีนิรเทศนะครับแล้วก็มีโล่ซูเปอร์นะครับ ต่อมาครับชิ้นที่2ที่ผม ชอบมากนะครับจี้ชิ้นนี้นะ Dark Bot Switch ฟองสบู่นะครับคือนี้มันดีตรงที่ว่า มันมีทอยหน้าหลังครับมันมีกักขังฟองสบู่แล้วก็กันวิกถึง2ครั้งเลยนะครับ ผมก็เลยมองว่า จี้ชิ้นนี้มันเหมาะมากๆกับโคนะเพื่อนนะใครที่แบบมีจี้แบบนี้อยู่นะครับลองเอาไปเล่นดูนะ ต่อมาครับ จี้ที่3เนาะอันนี้จะเป็นโดนกักขังดีเจนะครับที่เพิ่งปิดไปเลยนะครับเมื่อวานเนาะ แล้วก็จี้สุดท้ายนะครับเป็นหมวกกัน debuff นะครับเป็นหมวก อัศวินไทเทเนียมนะครับอันนี้ผมปิดตั้งแต่รอบก่อนแล้วเนาะเพื่อนนะ อันนี้ปิดมานานแล้วนะครับก็เอามาใช้ ให้โคนะครับ ก็เอามากันพวก สาบนะครับจริงๆเขามีป้องกันสาบหุ่นไล่กาเนาะเผื่อแบบมี debuff อันอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตีนหมีนะครับของพวกเดทอะไรอย่างนี้นะแล้วก็เอามาป้องกันได้นะครับนะอันนี้ความสามารถโคตรเยอะเลยนะเพื่อนนะจี้ชิ้นนี้นะครับรอบนี้ก็มาด้วยนะใครที่ยังไม่มีหมวกดีๆสักใบนะครับก็จัดได้เลยนะความสามารถป้องกัน debuff ตั้ง 65% นะครับ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวมาเล่นในโหมด เดี่ยวนะครับในแผนที่ Aqua Arena นะ มาดูนะครับว่าความสามารถของจี้นี้นะครับมันจะแสดงประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะเผื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับว่าทำดีไหมนะครับ อันนี้ผมเล่นเกมแรกนะก็มาเจอเดทนะครับเดี๋ยวผมมาบอกเทคนิคในการเจอเดทเนาะว่าจะเอาตัวรอดยังไงนะเพื่อน คือได้เล่นเป็นคนแรกนะครับ เราพยายามชาร์จโล่อะไรให้เต็มให้หมดเลยนะ เพราะว่าเดทเขามีโจมตีเยอะมากเพื่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้น เรา ต้องชาร์จ โล่นะครับให้เต็มนะ แล้วก็โดนด้วยนะ โอเคผมจะย้ายมาตรงนี้นะ เบิ้ล12ไปครับ เรามาลุ้น ย้ายในแถวเอ้าไม่ออกเฉยเลยโอเค เดี๋ยวผม ว่าจะทอย3เหมือนเพื่อนมันไม่ติดอ่ะ โห โอเคครับ ป้องกันการเคลื่อนย้ายเริ่มเทิร์นออกนะเว้ย โอเคขังฟองเว้ย เห็นไหมจี้ขังฟองนี่มันมีประโยชน์มากนะครับถ้าเล่นกับ ตัวอย่างโคนะ เอาแต่เขามีทาสีว่ะเพื่อน โหผมไม่มีโล่อะไรเลยวะ โดนแบบนี้ ป้องกันไปก่อนครับ ถ้าเรารอดใน turn นี้ได้นะครับ turn หน้าเราก็สามารถโจมตีได้นะ การขโมยมาเบิ้ลไม่ติดนะ โอเคครับ จบ turn แล้วเนาะ ผมก็จะเบิ้ล12ไปข้างหน้านะครับ มาลุ้นแปนกันนะ ตอนนี้เขามีโล่1ขั้นนะครับ แล้วอีกาไม่ติดด้วยเพื่อน เบิ้ล12ไปอีก ได้ไหม ไม่ได้ว่ะ โอ้โห แบบนี้ก็ เตรียมขิดเลยนะครับ แต่เราอยู่เกาะล้างนะเพื่อนๆนะ เราก็จะไม่โดนโจมตีโดยการขโมยเงินนะครับ เดทเขาไม่สามารถโจมตีเราได้นะ นี่แหละเทคนิคเวลาเล่นคนแรกนะครับ พยายามชาร์จโล่ให้เต็มนะครับ ทั้งโดนด้วย หลังจากนั้นนะครับ ก็ทอยไปลงเกาะเลยนะครับ รอลุ้นออกเกาะอย่างเดียว นะครับ รอลุ้นเบิ้ลออกเกาะนะครับ โอเคครับ มาดูกันว่า โอ้โห โอเคครับ เรามีบัตรอยู่นะ อีกาติดไหม อีกาติดนะครับ โอเค เขามี ทาสีเหรอ จี้อะไรวะทาสีอ๋อ ถอยหน้าหลังเขาไม่ติดนะครับ เขาก็โจมตีเราไม่ได้เหมือนกันนะ เขาโดน ผนึกมาเบิลผนึกการเคลื่อนย้ายนะครับ เขาไม่สามารถเคลื่อนย้ายเริ่ม turn ได้นะ แล้วแม่งได้ออกเกาะอีกด้วยนะเพื่อน เอาจัด โห แม่ง แพ้ ผมยังไม่ได้รีวิวจี้เลยนะ เอาจริงๆโดนเมื่อกี้ออกดีอยู่นะครับ เมื่อกี้โดนออกดีมากเลยนะ แต่เราทอยง่อยไปหน่อยนะครับ แล้วก็ แลนไม่สร้างนะครับ อีกาก็ไม่ติดด้วยนะ โคผมอะเป็นแบบนี้นะครับ พอจะ รีวิวแม่งเป็นแบบนี้ทุกทีเลย อ่ะรอบนี้นะครับก็มาเจอกับตัวละครแจกฟรีนะครับ อย่างชัมมิ่งฮารายองนะ น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่แหละนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เราจะขังคุกเขาได้ไหมนะคือตอนนี้เขาไม่มีป้องกันอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบจี้แล้วกันนะ ว่าเราจะสามารถขังคุกเขาได้หรือเปล่าเนาะ อ่ะโอเคครับ ผมก็ มาตรงนี้แล้วกันนะ ไม่โดดด้วยนะฮะ แลนผมแม่งทอดแทบไม่ติดเลยอะ อ่ะลองดูซิอีกรอบนึงนะ ขังไหม โอ้ไม่ขังว่ะ เขาน่าจะล้มละลายแหละเพื่อน โอ้โหไม่ล้มด้วย เอาเรื่อง อ่ะฆ่าเขาเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปดูเกมหน้าดีกว่านะครับ มาครับ ขอเจอแบบตัวโหดๆสักหนึ่งตัวมา เจอป้าฮิลด้านะ ก็เป็นตัวละครสายวิกนะครับ ที่ ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ ถ้าเราเติมครบ เซตเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำนานแล้วก็ costume นะ แต่ตัวนี้มันต้องพึ่ง costume นิดนึงนะครับ ฮิลด้าถึงจะเก่งนะ แต่ถ้าทำเป็นแบบ EVO แล้วก็ตัวตำนานเฉยๆเนี่ย มันจะ ไม่เท่าไหร่อ่ะเพื่อนๆนะครับ มันไม่สามารถ one turn ได้นะครับ ก็เขาก็มีจี้ อีเวนต์นะเพื่อนนะมีจี้อีเวนต์แล้วก็มีเกาะลอยฟ้านะครับ ที่มาอีเวนต์ก่อนนะ แต่เขาเป็นตัว EVO เนาะ ก็เล่นค่อนข้างที่จะยากแหละนะครับ เพราะว่า เรามี land ผุดด้วยนะครับ ถ้าเขาสร้าง land นะครับ ก็โดนเลยนะ เห็นปะ นะครับ สลายพื้นที่เป็นกลางเขาติดไหม ไม่ติดนะครับ เขาต้องจ่ายตังค์เรานะ คือเมืองเราแพงนะครับ เห็นปะอันนี้โดนก๊อปปี้มันออกดีนะเพื่อนนะ 55% นะครับ ไม่แสดงผลก็บวก 10 นะ โอเคผมทอยเบิ้ล12ไปแล้วกันได้ไหมไม่รู้ โอเคครับได้อยู่ มาตรงนี้แล้วกันนะ สร้างอีกาไปก่อนนะครับผมกลับเมืองนะ โอเคขังคุกติดนะครับแบบนี้นะ ยังไงต่อดี ไป4แล้วกันนะ คือขังคุกติดนะครับเราก็จะสลายมาเบิลเขาง่ายขึ้นเนาะเอาแล้วอีกาผมไม่ติดเว้ย แม่ง อีกาผมไม่ติดว่ะเพื่อน แบบนี้ผมก็โจมตีเขาไม่ได้ดิ คือถ้าสมมุติว่าเราขังคุกเขาได้นะเพื่อนนะ เวลาเรา อีกาติดอัญเชิญติดนะครับเขาจะไม่มีตังในการสลายพื้นที่เรานะครับอันนี้คือ วิธีแก้ทางตัวอย่างสลายเมืองนะครับแก้ทางพวก ผีเสื้อเทพีสงกรานต์ผีเสื้อนะครับแล้วก็ตัวอย่างฮิลดาเนาะ ตอนนี้เขาจะมาไล่สลายเมืองเราให้หมดเลยนะ ผมจะไปไหนล่ะทีเนี้ย ผมแพ้นะเนี่ย แม่ง คืออีกาผมไม่ติดไงนะครับรอบที่แล้วอะ อีกาผมไม่ติดนะครับผมก็เลย <laughs> โจมตีเขาไม่ได้นะ สรุป <laughs> คือแบบแพ้ตัวอีโวอ่ะเพื่อน มาอีกเกมสุดท้ายมา นะครับเกมนี้ก็มาเจอ เอลรินนะครับซึ่งเป็นตัวละครที่ผมชอบมากนะครับโมเดลสวยแล้วก็ ความสามารถก็ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับ ก็ถามว่า meta นี้เอลรินเล่นได้ไหมผมมองว่าเล่นได้นะครับนะ ยังเล่นได้นะครับถ้าเดทอยเป็นคนที่2นะครับมึงเล่น ตัว meta เก่าๆยังไงก็จะชนะนะเพื่อน แต่ต้อง skill ติดด้วยนะ มานะครับรอบนี้ผมได้เล่นเป็นคนที่2นะครับ มาดูกันว่าผมจะเอาชนะตัว meta เก่าๆนะครับอย่างเอลลินได้หรือเปล่านะ อ่ะเดี๋ยวไปส่องคอร์สก่อนนะครับเขาใช้เป็นคอร์สอะไร เขาใช้เป็นคอร์สโล่นะครับ น่าจะปิดอีเวนท์ที่แล้วนะเพื่อนนะใช่ไหม ใช่จริงด้วยนะครับ เพราะว่า มี buff อยู่นะครับน่าจะปิดตอนเอลินมานะรอบที่แล้วนะครับ ถ้าเราได้สร้าง landmark นั้นเพื่อนหรือว่าเราไปตก landmark เนี่ยนะครับ การโจมตีของเรานะก็จะสลายพวกแมงกะพรุนได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อแก้ทางนะครับของตัวโคเนาะ ซึ่งเอลินเขาก็ค่อนข้างที่จะแพ้อยู่นะ อ่ะโอเคครับเนี่ยโดนมันออกดีมากเลยนะเพื่อนนะแลนผมผุดดีมากเลยนะครับ ผมจะทอย6ไปแล้วกันนะ โอเคได้ครับ ผมก็จะสร้างโดรนนะหลังจากนั้นก็จะกลับเมืองนะครับ โอเคครับแบบนี้ขังคุกเขาได้นะเห็นไหมขังคุกก็ออกดีนะเพื่อนนะ แล้วผมก็จะเชิญเขามาแบบนี้เลยนะครับ เขามีการ์ด100เพื่อน แล้วผมไม่กักขังเขาด้วยนะแล้วผนึกผมก็ไม่ติดนะ <laughs> ไม่เอาอะไรเลยนะครับ คือรอบนี้นะครับไม่อวยผมเลยนะครับโคนะ ผมจะเลิกใช้มันแล้วนะเดี๋ยวถ้าเจนัทมาเมื่อไหร่นะผมจะเขี่ยมันตกกระป๋องเลย มาดูกันนะครับว่าเขาจะเอายังไงต่อกับเราเห็นไหมโดนผมติดดีมากเลยนะ เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจี้ที่แบบน่าสนใจเลยนะครับเพื่อนๆคือโคบางที จะไปพึ่งนะครับแปนนะครับก็ไม่ไหวอ่ะเพื่อนบางทีแปนแม่งไม่ติดนะครับเราก็ต้องมาพึ่งแลนนะครับจากฝ่ายตรงข้ามนะครับซึ่ง ก็นี่แหละนะครับพกโดรนมาด้วยนะครับ จะได้แบบว่า มีแลนนะครับใช้ใน การแบบว่ากลับไปตกเมืองนะหลังจากนั้นก็ จะได้โจมตีนะครับนะ เพราะโคมันค่อนข้างที่จะพึ่งแลนด์มาค่อนข้างเยอะนะครับไม่งั้นโจมตีเขาไม่ได้นะ นะครับ รอบของเราแล้วนะผมจะเบิ้ล2ไปนะไม่รู้ได้เปล่า ไม่ติดเว้ย ได้การ์ด100นะครับ โหโดนขังฟองด้วย ผมจะทอย 11 นะครับ ไปข้างหน้าแล้วกันเนาะ ไม่ได้อีกนะ โอ้โห แล้วดูแลนผมดิ 85% นะครับ ไม่ติดนะ ผมยอมใจเลย โดนด่าเยอะนะครับ ตัวละครอย่างโคนะ มาครับ ถึงรอบเราแล้ว ทอยไงดีวะ เบิ้ล12อ่ะ เบิ้ล2แล้วกัน เอาโดรนมาก่อนนะฮะ นะ กลับมาตรงนี้นะ ใส่อีกามาตรงนี้เลย เราก็จะกลับเมืองมาอีกรอบนึงนะครับ เพื่อขังคุกเขาเนาะ โอเคแบบนี้ แจ่มเลยนะ แล้วก็เบิ้ล2ไปอีกทีนึงครับ ผมจะกลับเมืองนะ แล้วก็จะอัญเชิญอีกา มาตรงนี้แล้วกัน โอเคครับ ขังฟองแล้วก็ผนึกการเคลื่อนย้ายแบบนี้ก็โอเคนะครับนะ เดี๋ยวมาลุ้นตัดการ์ดกันนะ อ๋อเขามีการ์ดร้อยว่ะเพื่อน ผมทอยไปไหนดีวะ อ่ะ ทอยไปข้างหน้าแม่งนี่แหละนะฮะ อ่ะ โอเคครับ เราได้ตกเมืองตัวเองอยู่นะ ก็อัญเชิญมาเลยนะครับ แบบนี้ อ่ะ โอเคครับ เรียบร้อยเนาะ ก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆนะครับ ถึงแม้ว่า <laughs> skill ตัวละครแม่งไม่ค่อยติดนะครับ แต่ว่าจี้ที่ผมปิดมานะครับ ก็ออกค่อนข้างดี ไม่ว่าจะเป็นขังคุกนะครับ แล้วก็ย้ายในแถว รวมไปถึง โดนนะครับก๊อปปี้นี่คือออกดีมากนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า จี้ชิ้นนี้น่าจะเหมาะกับโคอยู่พอสมควรนะครับนะ ใครที่ อยากลองเล่นนะครับเซตนี้ก็ลองเอาไปลงลีกดูนะครับนะลองเอาไปลงลีกดูหรือว่าลองจัดไปเล่นในโหมดธรรมดาก็ได้นะครับ เผื่อชอบเนาะก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการตัดสินใจในการทำอีเวนต์ก็ได้นะครับอ่ะโอเคครับวันนี้ก็มารีวิวให้ประมาณแค่นี้แล้วกันนะเพื่อนนะก็ ใครที่เข้ามาชมนะครับคลิปนี้จนจบก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะสำหรับวันนี้นะครับฝากไว้แค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับรักเพื่อนๆทุกคนนะครับ